สำหรับใครไม่คันทันที่แล้วนะครับ คันนี้ได้เลย BMW R1300 GS รถคันนี้ปี 2024 warranty ยาวๆนะครับ เดือน 5 หมด 2029 กับเลขไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นนะครับนี่มากับสี Triple Black นะครับ Black Storm Metallic ฟังเสียงกันหน่อย นี่ 10,100 กิโลนะครับ มาดูออปชันกันมีอะไรกันบ้าง นี่ ระบบควบคุมระยะห่างนะครับ เหมือนรถยนต์เลยนี่แล้วก็ มืออุ่นอุ่นมือนะครับ มีให้ครบๆกระจกบังลมไฟฟ้านะครับนี่ DTC ระบบซับแรงกันกระแทก ปรับสูงต่ำได้ตามใจชอบนะครับนี่ สวยๆ เนียนๆ วิ่งน้อยๆ นี่ออกใหม่ล้านกว่าบาท วันนี้บอกเลยนะครับ 899,000 บาทเท่านั้น หากเพื่อนๆหารุ่นนี้แบบนี้อยู่จัดไปได้เลย วนกันดูรอบคันอีกหนึ่งรอบนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน นี่แวบตรงนี้นิดนึงครับ นี่คันนี้ได้ท่อAkrapovic ปลายคาร์บอนเบิกใหม่ด้วยนะครับนี่ขาตั้งโค้งขาตั้งคู่ไฟฟ้านะครับ ตัวใหม่แล้วสะดวกสบายจริงๆ ใหม่กริบ เนียนทุกจุดมา ฟังกันอีกที่ออกใหม่ล้านกว่าบาท วันนี้ไม่ต้องไปเสียแล้วนะครับ วันนี้เพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นกับเลขไมล์ 10,000 กิโลโทรหาแชมป์ได้เลย สวัสดีครับ